คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานกับเกษตรกรผู้ที่เขาใช้มาเป็นระยะเวลา สี่ ปีแล้ว ที่สำคัญเธอใช้แก้ปัญหาในการหลังการเก็บเกี่ยว ใบของเธอนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไร แล้วใช้บำรุงต้นอย่างไร เพื่อให้ได้ผลผลิตเต็มต้นอย่างนี้ เราปลูกอะไรครับที่นี่เป็นหลัก
ก็ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ทุเรียนหมอนทองนะครับ มีสักกี่ต้นครับที่นี่ฮะ
ประมาณสองร้อยฝ่าๆสามร้อยค่ะ
สองร้อยเกือบสามร้อยนะครับ
เกือบสามร้อย
ค่ะ
มันมีพันธุ์อื่นไหมครับ
มีพวงมณีบ้างไม่เยอะค่ะ
อืม
ไม่
อืมพันธุ์หมอนทองที่เราปลูกเนี่ยครับที่ผมดูเนี่ยต้นใหญ่มากเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะยี่สิบปีขึ้นค่ะ
อ
ยี่สิบ
แล้วก็
ืม
ปีขึ้น
มีสิบ สิบกว่าปีบ้าง
สิบกว่าปีบ้างใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
สี่ปีค่ะ
สี่ปี
อืม
ปีแรกที่เริ่มใช้น่ะเรามีปัญหาอะไรครับ
หลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วคือใบเขาโทรมต้นโทรมมาก แล้วก็ใบเป็นก้านไม้ฝาดอะค่ะ คือยอดจะเป็นไม่มีใบใบเหลือเลย
อืม
แล้วก็จะร่วงใบเหลืองๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โทรม
พอเราใช้ไปเราเริ่มใช้ยังไงครับตอนนั้น
ใช้ฉีดลงดินก่อนเลยครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
หลัง
ก็
ฉีดลงดิน
จากเก็บเกี่ยว
สองตุก ค่ะสองใช้ใช้เพิ่มอีกหนึ่งเท่าอะค่ะ
ก็คือสองชุดนั่นเอง
หมายถึง สองชุด
สองชุดค่ะ
สองชุดแล้วก็
ก็คืออันนี้ก็คือพ่นลงดินสองชุดนี่คือพ่นลงดิน
ใช่ค่ะ
พ่นลงดินอย่างเดียวเลย
อันนี้ก็
พ่นลงดินก่อนแล้วก็พออีกสักสามสี่วันก็ฉีดใบฉีดต้นนะคะ
ค่ะ อ่า
ใช้สองชุดเหมือนกัน
อืมอืม
ใช้ใช้ชุดเดียวอย่างนี้
ใช้ชุดเดียวค่ะ
ชุดเดียว อ๋อสองชุดสำหรับฉีดพื้นดินนะครับ
ค่ะ เชื่อไหมคะในตอนแรกอะรู้สึกยังไงไหมคะกับกับประสิทธิภาพของเขาหรืออะไรเงี้ย
ก็กะว่าห้าสิบห้าสิบลองดูเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชีวภาพด้วย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะใช้เคมีมากอะไรเงี้ยค่ะ จะลองลอง
ค่ะ
เพราะส่วนตัวก็ชอบชอบชีวภาพอยู่แล้วก็เลยเอออยากลองดู
อืมแล้วฉีดไปนานแค่ไหน
อืม
ถึงได้เห็นผล
ก็ประมาณพอพอฉีดไปประมาณสักเดือนนึงเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มเริ่มรัดใบมา
อืมอ๋อเริ่มเริ่มแตกใบอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เริ่มรัดใบ เริ่มแตกใบอ่อนค่ะ
ก่อนหน้านั้นจริงๆอ่ะเราเนี่ยใช้อะไรบ้าง
ใช้ก็ใช้เคมีทั่วไปอะค่ะ
อืม
เขาร้านยาบอกว่าตัวไหนดีเราก็ใช้ไปห้าหกตัวเจ็ดตัวบวกเข้าไปฉีดเข้าไปปุ๋ยทางดินก็เคมีค่ะ
อืมอืม อ๋อ
พอพอเก็บเกี่ยวลูกแล้วมันก็โทรมใบก็ไม่ไม่แทบจะไม่เหลือเลย แล้วก็คือคือสภาพต้นมันมันโทรมมากอะค่ะ แล้วก็ต้องลงทุนเยอะอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็ต้องบูมืปุ๋ยบูมอะไรเพิ่มไป
ม
แล้วตอนนั้นโรคอะไรที่มาแรงที่สุดตอนสมัยที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย
ต้นต้นก็เน่าเยอะเป็นเป็นโรคต้น
ต้นเน่า
เป็นอืมอืม
ต้นเน่าค่ะ
ต้นเน่า
แล้วก็เพลี้ยพวกว่าแมลงหรือว่าเพลี้ยเขาเรียกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรนะที่ว่าเพราะว่าที่ว่ามานะแล้วใบมันจะใบจะหลุดร่วงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เพลี้ยจักจั่นอ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมอย่างรามีไหมคะมีม
มีค่ะมีค่ะเป็นเป็นเรื่อยๆเลยก็ยิ่งใช้ก็ยิ่งหาแบบว่า
ี อืม อืม
มันหาจุดที่ว่าจะ อะไรมามาหยุดโรคไม่ได้ก็คือว่าเป็นก็รักษาไปอะไรเงี้ย
มันกลายเป็นโรคที่คู่กับทุเรียนไงคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพลี้ยนี่ระบาดนะแล้วก็ต้องเอาตัวนี้มาแล้วก็ต้องบวกตัวนู้นนะตัวนี้นะอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อ อืม ๆ
ตัดสินใจยังไง
ก็ชอบตรงที่ว่าคือแค่แค่คู่นี้เราก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัวห้าตัวเจ็ดตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม อืม
คือเราจะใช้แค่อ่าสมมติว่าเป็นหนอนเลยช่วงนี้หนอนแล้วก็บวกฆ่าแมลงไปมีเพลี้ยมีอ่าลายแดงอะไรแล้วก็บวกบวกไปคือไม่ต้องไปใช้ฮอร์โมนตัวอื่นๆมากมาย
ค่ะ อา ค่ะ งั้น งั้นแสดงว่าปกติก็ใช้เป็นหลายตัวประมาณกี่ตัวได้คะ
ใช่หลายตัว
ประมาณที่จัดชุดมา
ประมาณ หกตัวเจ็ดตัวอะไรเงี้ยค่ะเยอะ
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนนี้ก็พ่นเองด้วยอะไรด้วยมันก็เลย
อืม
มีมีผลกับร่างกายเราเหมือนกัน
ปีแรกที่เริ่มใช้อะพอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด
ต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้นค่ะคือไม่ต้องใช้ยาหลายตัว
อืม
ก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็ใช้น้อยลงเราก็ลดลงมาครึ่งนึงเลยอะค่ะ
อ๋อ ใบดีขึ้น
ใบดีขึ้น
แล้วผลผลิตอะคะ ลูกเป็นไงบ้าง
เออ
ลูก
ลักษณะของลูก ผิว หนามเป็นยังไงบ้างคะ?
ดีค่ะดีน้ำหนักดีแล้วก็รูปทรงก็ใช้ได้ค่ะดกทุกปีค่ะที่ว่าใช้มาก็สามารถไว้ได้เป็น
อืม อืม ไว้ได้
กลุ่มๆพวงๆเลย
อ๋อ เป็นเป็นทุเรียนพวง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวจะ อาจารย์ที่เมื่อกี้ที่เดินดูอะ เป็นทุเรียนพวงเยอะเลยนะคะอา
อ๋อ
แต่นี้เป็นทุเรียนพวงแล้ว เนี่ยลูกที่มันติดกันน่ะค่ะ บางทีมัน อ อาจจะเกิดหนอนไช หนอนเจาะ อะไรเงี้ยมีไหมคะ?
อืม
ไม่ค่อยมีนะคะปีนี้ที่ที่ปีนปีนไปดูก็น้อยมากค่ะไม่ค่อยมี
อืม
ปีที่แล้วสองร้อยกับสามร้อยต้นเนี่ยนะครับปีหกสามเราได้ผลผลิตกี่ตัน
อืม
ก็ประมาณสามสิบตัน
ปีหกสองได้กี่ตัน
ก็ยี่สิบประมาณยี่สิบ
ยี่สิบหกหนึ่งแล้วครับ
อืม
เกือบเกือบยี่สิบค่ะ
ตอนที่ยังไม่ใช้
อา
สิบกว่าสิบกว่าถึงยี่สิบประมาณนี้
สามปีที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่าต้นมันแข็งแรงขึ้นไหมครับผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมอย่างไร
แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
อืม
คือสภาพเขาสมบูรณ์ค่ะดอกเขาจะดกดีทุกปีเลยตั้งแต่ใช้มาค่ะ
อันนี้ก็คือใจหายบ้างเหมือนกันตอนดอกร่วงใช่ไหม?
ใช่ค่ะมันมันหนาวอะเนาะมันหนาวมากเลยค่ะหนาวร่วงไปก็ก็ใจไม่ดีว่าเอ๊ะมันมันไม่เหลือแล้วเนี่ย <laughs> แต่พอพอหลังจากฉีดไปอีกก็อีกสักเจ็ดวันมาดูเอ๊ะเอ๊ะมันมาแล้วมันมาแบบ
<chuckles> อา เอออา ๆ อา อ๋อ
ลูกแบบว่าเออมีมีมีให้เห็น
<chuckles> เออ อา ไม่เห็น
พอยิ่งโตก็ยิ่งเออเยอะนี่นาเราก็ต้องแต่งอีกทีนี้กลายเป็นกลายเป็นเยอะไปอีกก็ต้องแต่งแต่งอีกสองรอบอะค่ะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ อ๋อก็ต้องแต่งอ๋อ อ๋อที่นี่แต่งด้วย
หลอกร่วงลูกร่วงช่วงช่วงเป็นลูกก็จะรัดใบอ่อนแล้วก็ร่วง
อา แล้วก็ร่วงอา
ร่วงเงี้ยค่ะ
หลังจากใช้คู่หูแล้วพอถึงหน้าหนาวปุ๊บ
อืม
ทุกทีเราเนี่ยหนาวใจเลยเกรงว่ามันจะร่วง
หรือหรือหรือจะเป็นช่วงที่แตกใบอ่อนด้วยเหมือนกันที่เขาเรียกรัดอ่อนเป็นไงบ้าง?
แตกอ่อน ใช่แตกอ่อนที่นี่ไม่มีปัญหาไม่กลัวเลยค่ะ
อา อา
มันไม่ไม่ร่วงอะค่ะคือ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 สลัดบ้างก็ก็คือลูกที่ว่ามันมันนั่นจริงๆคือมันก็ต้องมีบ้างคือมันดกอะค่ะมันสลัดบ้างปกติแต่ไม่มีมันร่วงแบบว่าเกลื่อนโคนอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะๆค่ะ อืม อืม
จะไม่ไม่เจอปัญหานี้เลยตั้งแต่ใช้มา
อืม ๆ
มั่นใจ